มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของคู่รักที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน อีกทั้งยังมีลูกชายสุดน่ารักทั้งสอง เป็นโซ่ทองคล้องใจอีกด้วย อย่างคุณชาย ชาตโยดม และคุณวิกกี้สุนิสานั่นเองค่ะ สำหรับคุณชาย ชาตโยดม และคุณวิกกี้สุนิสา เรียกว่าเป็นครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นสุดๆ ที่สำคัญมีลูกชายสุดน่ารักทั้งสองคน เป็นโซ่ทองคล้องใจ อย่างน้องทริสตันและน้องไทเลอร์ ที่ทำให้ครอบครัวยิ่งดูแฮปปี้มากยิ่งขึ้น วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านแสนอบอุ่นของพวกเขา จะสวยงามแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้น สีเทาสลับกับสีขาว ที่แฝงความวินเทจเอาไว้นิดๆ เป็นบ้านที่คุณชาย ชาตโยดม ซื้อไว้ตั้งแต่ก่อนมีครอบครัว ซึ่งได้ใช้เป็นเรือนหอหลังแต่งงาน บริเวณรอบๆบ้านกว้างขวาง มีต้นไม้น้อยใหญ่ให้ร่มเงา ทำให้บ้านดูร่มรื่นและเป็นธรรมชาติ ด้านข้างของบ้านได้ต่อเติมเป็นโฮมออฟฟิศและมีฟิตเนสอีกด้วย ในส่วนของห้องฟิตเนสนั้นแบ่งออกเป็นสองโซน ได้แก่โซนดนตรี มีทั้งกีตาร์ เปียโน และกลองต่างๆ ภายในบ้านเน้นโทนสีขาวน้ำตาล ล่าสุดได้มีการรีโนเวทชั้นล่างใหม่ทั้งหมด เมื่อถึงเทศกาลคริสต์มาสก็นำต้นคริสต์มาสมาตกแต่งเพื่อให้เข้ากับเทศกาล โดยภรรยาอย่างคุณวิกกี้ก็เป็นคนตกแต่งเองกับมือทุกปี เรียกว่าเป็นบ้านที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับชีวิตคู่ของทั้งสองนั้นเป็นคู่สามีภรรยาที่สลับหน้าที่กัน โดยสามีจะทำงานบ้านดูแลภรรยาที่บ้านทุกอย่าง ขณะที่ภรรยาทำธุรกิจหลายอย่าง ทั้งแพ็คของส่งของเอง เพราะขายดีมาก คุณชายบอกว่าเป็นคนติดบ้านและติดภรรยามาก ตอนนี้ไม่มีเพื่อนแล้ว มีเขาคนเดียวเหมือนเป็นภรรยา เหมือนเพื่อนที่ปรึกษาเป็นทุกอย่าง และยังยอมรับทั้งหึงทั้งหวงภรรยามาก เมื่อถามว่าทำไมผู้หญิงคนนี้คือผู้หญิงในชีวิตคุณตั้งแต่แรกเห็น เขาบอกว่าเด็กๆจะติดแม่ รู้สึกแม่เป็นผู้หญิงเก่ง ทำได้ทุกอย่าง เราอยากได้คู่ชีวิตที่เก่งเหมือนแม่ มีความมั่นใจ เสริมความมั่นใจให้ชายด้วย ทุกวันเวลาไปทำงานไม่มั่นใจว่าจะทำได้ไหม กี้จะคอยบอกเสมอว่าเราทำได้ ยิ่งทำให้เรามีพลังมากขึ้นไปอีก ว่าหันมาเมื่อไหร่จะมีเขาอยู่ตรงนี้ เขาแกร่งเหมือนเพชรที่จะเป็นกำลังใจให้เราไปตลอดได้ เป็นบ้านสวย บรรยากาศแสนอบอุ่นของคู่รักคนดัง แถมยังดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่คนบันเทิงที่สวีทหวานสุดๆไปเลยค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ